แอ๊ดคาราบาวเดือดด่าผู้ว่าสุพรรณไม่ให้เล่นคอนเสิร์ต กำลังเป็นประเด็นร้อนใน TikTok กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับกรณีที่มีผู้ใช้ TikTok นำคลิปแอ๊ดคาราบาวหรือยืนยงโอภากุลนักร้องเพื่อชีวิตที่ซัดเดือดผู้ว่าสุพรรณบุรีระบุว่าโดนสั่งไม่ให้คาราบาวเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองสุพรรณลั่นมึงรู้ไหมกูเป็นใครเรียกขึ้นมาเคลียร์กลางคอนเสิร์ตเลยทีเดียวค่ะ
รู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอ่ะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ คนกาญบุรีเขายังให้กูไปเล่นเมืองกาญเลยมึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอ ไอ้เราต้องคิดเหรอมึงเอาแค่มึงตัวรอดแล้วมึงไม่ได้คิดเหรอว่าคนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ดูคาราบาวอ่ะไอ้เขาไม่ได้ดูคาราบาวอ่ะ ไอ้คิดว่ามึงมีอำนาจเหรอมึงเป็นผู้ว่ามึงมีอำนาจเหรอ กูไม่ได้เป็นผู้ว่ากูเป็นแค่แอ๊ดคาราบาว กูไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้นแต่กูพูดความจริงและกูนำเสนอความจริงและกูทำเพื่อชาติบ้านเมืองแบบจริงๆกูไม่ได้เป็นข้าราชการแบบพวกมึงที่เลี้ยงก็ เพื่อให้ได้ตำแหน่งแล้วก็รักษาตำแหน่ง เลี้ยงก็ไปเรื่อยรักษาตำแหน่ง ไอ้ ไอ้เด็กเมื่อวันซืน ไอ้กูเล่นไม่ได้แล้วมันกูโมโห
ต่อมาก็มีอีกรายโพสต์คลิปที่เจ้าตัวใจเย็นลงแล้วพร้อมเผยว่าไม่ได้โกรธเกลียดผู้ว่าสุพรรณแค่สอนอย่าลุแก่อำนาจ
อ่ะหรือคิดว่ากำนันจะมาร้องเพลง
แต่ไม่ได้โกรธเกลียดนะครับ
กำนันดีอะ
ไม่ได้โกรธเกลียดท่านผู้ว่าไม่ได้โกรธเกลียดใครแต่เพียงแต่สอนให้น้องๆเขาได้ ได้รำลึกถึงว่า สิ่งที่ทำอะไรผิดพลาดไปแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเองซะนะครับ บ้านเมืองนี้มีคือมีแปร เออจะเข้ามาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าใช้อำนาจโดยรู้แก่อำนาจ
สร้างแล้วบอกสร้างแล้ว
นะครับ ต้องเกรงใจ ชาวบ้านเขาบ้างที่เขาเกิดเป็น ประชาชนคนจังหวัดสุพรรณมาก่อนมึง
อาจารย์อาจารย์
ไม่ใช่มึงแม่งมาเป็น
อาจารย์จะเอาใจหน่อย
เป็นผู้ว่าแล้วมึงคิดว่ามึงใหญ่คนเดียว เกิดมาก่อนมึง อาบน้ำร้อนเมืองสุพรรณมาก่อนมึงกูน่ะเป็นคนส่งปิ่นโตให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยก่อนจนพี่ชายกูเป็นผู้ว่าจนน้องชายกูเป็นผู้ว่าแล้วมึงไอเด็กเมื่อวันซืนมาเป็นผู้ว่าแต่ไม่ให้กูเข้าเมืองสุพรรณ มึงคิดดังไงวะเนี่ย แต่ หลังจากคำนี้ไปผมจะอำนวยอวยพรขอให้มันจงเจริญต่อไป ผมจะไม่ยึดติดกับมันอีกต่อไปแล้วผมจะสละให้มัน เพื่อกำนันพุทธขอร้องผมว่าพี่ปล่อยมันไปเถอะโอเคครับผมปล่อยมันไปแล้วนะครับ บทปล่อยแล้วผมมีความสุขแล้วนิพพานแล้วไปเลยครับ
ล่าสุด นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่า ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งเป็นการส่วนตัวกับแอดหรือวงคาราบาว แต่เหตุที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากความเข้าใจผิดกัน กรณีที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีคำสั่ง ห้ามให้มีการแสดงคอนเสิร์ตในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า จนต้องเลื่อนมาจัดช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เมื่อถึงเวลากลับเป็นช่วงที่สบคประกาศให้พื้นที่ หกสิบเก้า จังหวัด รวมถึงสุพรรณบุรีเป็นพื้นที่ควบคุม ห้ามการรวมตัวหรือจัดกิจกรรมสุ่มเสี่ยง มีเพียง แปด จังหวัดนำร่องทางด้านท่องเที่ยวคือ กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี กระบี่ ชลบุรี นนทบุรี ปทุมธานี พังงา และภูเก็ตค่ะ ที่มีการผ่อนคลายเท่านั้น นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้สอบถามผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ว่ามีอะไรอยากฝากถึงแอ๊ดคาราบาวบ้าง ซึ่งผู้ว่าบอกว่าคงไม่มีอะไรครับ แค่อยากจะชี้แจงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น ที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคมได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ